เช้าตรู่ของหมู่บ้านชาวประมง ริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ทอดยาวเชื่อมต่อกับทะเลไกลโพ้น หมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือผิวน้ำ เสียงคลื่นซัดเบาๆ กระทบกับเสาท่าเรือเก่าแก่ ที่ทำจากไม้ตะเคียน ซึ่งถูกกาลเวลาและน้ำกร่อน จนขึ้นคราบตะไคร่เขียว ยายสารรอ หญิงชราวัย 60 ปลายๆ รูปร่างผอมเกร็ง หลังค่อมเล็กน้อยจากการตรากตรำทำงานหนักมาตลอดชีวิต ผิวที่เคยขาวนวลกลับไหม้เกรียมแดด ร่องรอยเหี่ยวย่นปรากฏทั่วใบหน้า แต่ดวงตากลมโตยังสะท้อนความหวังและความศรัทธาในความรักที่มีต่อผัว ผู้เป็นชาวประมงนามว่า บก ทุกเช้า ยายสารรอจะมานั่งที่ปลายท่าเรือ สวมผ้าซิ่นลายเก่าๆ และเสื้อแขนยาวสีซีด มือหนึ่งกุมพวงมาลัยดอกมะลิที่เด็ดมาจากหน้าบ้าน อีกมือหนึ่งถือหม้อข้าวหม้อแกงไว้คอยเผื่อผัวกลับมา ยายสารรอพึมพำเบาๆ บกเอ๋ย วันนี้เจ้าจะกลับมาหาอีกไหม ข้าต้มน้ำแกงไว้แล้ว ร้อนๆ เลยนะ ชาวบ้านหลายคนเดินผ่าน ต่างมองยายสารรอด้วยสายตาสงสารปนเวทนา บางคนแอบซุบซิบ บางคนก็เพียงยิ้มอ่อนให้กำลังใจ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงข่าวลือที่แพร่สะพัดว่า ผัวบกมีหญิงใหม่อยู่ฝั่งโน้น ยายสารรอยังคงเชื่อมั่น ไม่ยอมปล่อยใจให้คำพูดเหล่านั้นเข้ามากัดกินหัวใจ เธอบอกกับตัวเองทุกวันว่า ผัวเราเป็นคนดี ถึงใจโลเลไปบ้าง แต่วันหนึ่งเขาต้องกลับมา เวลาสายเข้ามา แดดแผดแรงจนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ ยายสารรอยังคงนั่งนิ่ง เฝ้ามองเรือที่แล่นเข้าออก แต่ไม่เคยเห็นเรือของบกเลย วันหนึ่ง ขณะที่ยายสารรอกำลังมองน้ำตาละเม็ดใสคลอเบ้า ป้าเพียร หญิงวัยกลางคนบ้านข้างๆ เดินเข้ามาพร้อมตะกร้าปลา ป้าเพียร อีสารรอเอ้ย เอ็งจะมานั่งคอยอยู่แบบนี้ทุกวันมันไม่ดีต่อสุขภาพดอก ลุกไปพักผ่อนเถอะ ยายสารรอ บ่ดอกป้าเพียร อีจะคอยมันอยู่นี่แหละ เผื่อวันนี้บกมันกลับมา พอเรือมันเทียบท่าอีจะได้เห็นมันเป็นคนแรก ป้าเพียรถอนหายใจ เอ็งก็รู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว บกมันไปมีสาวใหม่อยู่ฝั่งโน้น อีสารรอ เอ็งยังจะคาดหวังอยู่บ่ ยายสารรอเสียงสั่น ป้าก็อย่าพูดเลย ข้ายังอยากเชื่อว่าเขาแค่ไปทำมาหากิน เดี๋ยวก็กลับมา บทสนทนานี้ทำให้ป้าเพียรเม้มปากแน่น ก่อนจะวางปลาบางส่วนไว้ให้ แล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก ยายสารรอมองตามหลังด้วยแววตาเศร้า ความทรงจำกับคำสัญญา เมื่อแดดเริ่มลับขอบฟ้า ยายสารรอยังคงนั่งที่เดิม ภาพในความทรงจำย้อนกลับมาในใจ เธอจำได้ว่าครั้งหนึ่งในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง บกจับมือเธอที่ปลายท่านี้ แล้วเอ่ยคำสัญญา บก ในความทรงจำ สารรอเอ้ย ไม่ว่าข้าจะไปไกลแค่ไหน ข้าจะกลับมาที่ท่านี้เสมอ เจ้ารอข้าที่นี่นะ ยายสารรอในความทรงจำ สัญญาแล้วนะบก อย่าทิ้งอีไปไหนเลย เพียงคิดถึงตรงนี้ น้ำตาของยายสารรอก็ไหลพราก เธอยกมือเช็ดเบาๆ แล้วพึมพำกับตัวเอง บกเอ๋ย คำสัญญาของเอ็งมันยังมีความหมายบ้างหรือไม่
เช้าวันใหม่มาเยือน หมอกบางปกคลุมผืนน้ำ ยายสารรอตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เธอต้มน้ำชาร้อน หุงข้าวต้มปลาเหมือนที่เคยทำทุกวัน หวังว่า วันนี้ บกคงกลับ มือที่สั่นเทาเพราะอายุและความเหนื่อยล้า ยังคงจัดสำรับเล็กๆ ใส่ปิ่นโต ผูกเชือกเรียบร้อยแล้วเดินออกจากบ้านตรงไปยังท่าเรือ ราวกับทำตามพิธีกรรมซ้ำๆที่เธอยึดถือเป็นความหวังเพียงอย่างเดียวในชีวิต ยายสารรอพึมพำเบาๆ บก เอ็งเคยสัญญากับข้าว่าจะกลับมากินข้าวต้มปลาฝีมือข้าไม่เคยขาด แล้วนี่มันกี่วันกี่คืนแล้ว ที่ข้าคอยเอ็งอยู่ ระหว่างนั่งรอ เสียงคลื่นกระทบเสาไม้ทำให้ยายสารรอเผลอหลับตา แล้วภาพในอดีตก็ย้อนมา ครั้งหนึ่ง หลังจากบกจับปลาได้มาก เขานั่งข้างเธอที่ปลายท่าเรือ จับมืออย่างอบอุ่น บก ในอดีต สารรอเอ๋ย ถึงแม้ข้าจะออกทะเลไปไกลแค่ไหน แต่เจ้าคือเมียหลวงผู้เดียวของข้า ไม่มีใครแทนที่เจ้าได้ ยายสารรอ ยิ้มอาย อย่ามาเอ่ยปากเล่นเลยบก ข้าแก่กว่าเอ็งตั้งหลายปี วันหนึ่ง เอ็งอาจเบื่อข้าก็ได้ บก เสียงหนักแน่น ไม่มีวันหรอก ข้าสัญญา คำพูดของข้าเหมือนสมอเรือ จะยึดโยงไว้ไม่ให้หลุดไปไหน ภาพนั้นทำให้น้ำตาของยายสารรอเอ่อขึ้น เธอหอบหายใจแรง รู้สึกเหมือนคำพูดที่เคยเป็นสายใยของความรัก บัดนี้กลับกลายเป็นมีดที่กรีดหัวใจ ป้าเพียรเดินมาที่ท่าเรือพร้อมตะกร้ากุ้งสดๆ มองเห็นยายสารรอนั่งกอดปิ่นโตเหมือนเดิม ป้าเพียร ยายสารรอ เอ็งยังเก็บคำสัญญาเก่าๆของบกไว้อยู่อีกหรือ เอ็งไม่เห็นดอกหรือว่ามันลืมไปหมดแล้ว ยายสารรอ ข้ารู้ป้าเพียร แต่ใจข้ามันไม่ยอมลืม ข้าจำได้ทุกคำที่มันเคยบอกไว้ตรงนี้ ป้าเพียรส่ายหน้า บางทีการจำคำสัญญาที่มันไม่รักษา ก็เหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้เอง เอ็งเหนื่อยเปล่าๆ ยายสารรอ เสียงแผ่ว ถึงมันไม่รักษา ข้าก็ยังอยากรักษาแทน มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ข้ารู้ว่า ความรักของข้ามันมีค่า คำพูดนั้นทำให้ป้าเพียรน้ำตาซึม แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ ขณะเดียวกัน บกที่อยู่ฝั่งโน้น ใช้ชีวิตกับสายทองโดยไม่ใยดีต่อคำมั่นเก่าๆ เขามักหัวเราะเยาะเมื่อสายทองหยอกล้อถึงอดีต สายทอง หัวเราะเบา พี่บก สัญญาที่เคยให้ไว้กับยายแก่คนนั้น พี่ยังจำได้บ้างหรือไม่ บก ถอนหายใจ บางทีข้าก็จำได้ แต่ข้าไม่อยากคิดถึงอีกแล้ว ข้าหมดใจไปนานแล้วสายทองเอ๋ย สายทอง ยิ้มเยาะ ดีแล้วพี่ อย่าหันหลังกลับไปอีก เขามีแต่ความแก่ ความทุกข์ ให้พี่แบกไว้ บอก หัวเราะฝืน เออ ข้าจะไม่กลับไปอีกหรอก แต่ในใจลึกๆ คำเก่าที่เคยผูกพันกับยายสารรอ ก็ยังแทรกเข้ามาทำให้เขาเงียบงันอยู่บ่อยครั้ง ยามค่ำยายสารรอจุดตะเกียงเล็กๆ ที่ท่าเรือ ลมเย็นพัดแรงจนเปลวไฟไหววูบ เธอเปิดปิ่นโตที่ทำข้าวต้มปลาไว้ กลิ่นหอมแตะจมูก แต่ไม่มีใครกลับมากิน ยายสารรอ บกเอ๋ย สัญญาของเอ็งมันหายไปกับสายลมแล้วหรือ ทำไมถึงลืมง่ายดายนัก เธอเอื้อมมือแตะเสาไม้ตะเคียนที่ขึ้นคราบตะไคร่ ราวกับกำลังโอบกอดสิ่งสุดท้ายที่ยังยึดโยงเธอกับเขา ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว แต่หัวใจยายสารรอกลับมืดมิด เธอหลับตา น้ำตาไหลพราก ขณะที่เสียงคลื่นยังซัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เหมือนคอยย้ำเตือนว่าคำสัญญาใดๆ หากไร้คนรักษา ก็เป็นเพียงเงาลวงที่จมหายไปกับสายน้ำ
เช้าตรู่วันใหม่ แสงแดดส่องลงบนผิวน้ำระยิบระยับ ยายสารอเดินเท้าเปล่ามาที่ท่าเรือเหมือนทุกวัน มือหนึ่งหอบปิ่นโต อีกมือหนึ่งกุมไม้เท้าเก่าๆเพื่อพยุงร่างที่เริ่มอ่อนแรง วันนี้บรรยากาศไม่เหมือนเดิม เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังขึ้นตั้งแต่ปากทางเข้าท่าเรือ บางกลุ่มยืนคุยกันเงียบๆ แต่หันมามองยายสารอเป็นระยะ บางคนถึงกับหัวเราะหึหึราวกับพูดถึงเรื่องที่ทุกคนรู้นอกจากเจ้าตัว ยายสารอทำเป็นไม่สนใจ แต่หัวใจก็เต้นแรง เธอรู้ว่ามันต้องเกี่ยวกับบก เมื่อเดินมาถึง ชาวบ้านสามสี่คนหยุดคุยทันที แต่ยายสารอก็ตัดสินใจเอ่ยปาก ยายสารอ เอ็งทั้งหลายมองข้าและซุบซิบอะไรกันนักหนา หากมันเกี่ยวกับบกก็ว่ามาเถอะ อย่าปิดบังเลย ชาวบ้านหญิงคนหนึ่ง สารอเอ๋ย ข้ากลัวเอ็งเสียใจดอก แต่ก็ใช่ว่าจะปิดได้นาน ชาวบ้านชาย มันเป็นความจริงแล้วล่ะบก มันไปอาศัยอยู่กับหญิงสาวบ้านฝั่งโน้น ทุกวันมันออกเรือกับเขา ไม่เคยพูดถึงเอ็งเลย ยายสารอ น้ำตาคลอ ไม่ บกมันสัญญากับข้า มันไม่มีทางทำเช่นนั้น ชาวบ้านหญิงอีกคน เสียงหนักใจ ข่าวนี้มันดังไปทั่ว เอ็งยังจะหลอกตัวเองอยู่อีกหรือสารอ ยายสารอถึงกับทรุดนั่งลงบนไม้กระดาน รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เด็กหนุ่มคำพูนเห็นยายสารอน้ำตาไหลก็รีบเข้ามาพร้อมจับแขน ยาย อย่าฟังเขามากไปเลย คนเรามันก็พูดกันเกินจริงได้ ยายสารอ เสียงสั่น แต่หลานเอ๋ย ดูแววตาของเขาสิ ทุกคำมันจริงหมด ข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร คำพูนกำมือแน่น ถ้ามันจริงๆ พ่อบกก็ไม่คู่ควรกับยายแล้ว ยายมีค่ากว่าที่จะต้องมานั่งรอคนใจโลเลแบบนั้น ยายสารอ หัวใจข้ามันดื้อดึงนักคำพูนเอ๋ย ต่อให้มันไม่คู่ควร แต่ใจข้ายังรักยังผูกพันเกินกว่าจะตัดได้ คืนนั้น ยายสารอยังคงนั่งรอที่ท่าเรือ แม้ความจริงจะกระหน่ำเข้ามาเหมือนคลื่น แต่เธอก็ยังเลือกที่จะรอ ด้วยความหวังสุดท้ายที่เบาบาง เธอเงยหน้ามองจันทร์ที่ลอยสูง น้ำตาเอ่อเต็มเบ้า แล้วพร่ำกับสายลม ยายสารอ บกเอ๋ย ถึงเอ็งจะลืมข้า แต่ข้าจะไม่ลืมเอ็ง คำมั่นของเอ็งมันผูกพันข้าไว้แล้ว แม้มันจะเป็นเพียงเงาลวง ข้าก็ยังอยากกอดมันไว้ เสียงคลื่นซัดสาด ราวกับตอบกลับด้วยความเงียบงัน
หลังจากได้ยินข่าวลือมากขึ้นทุกวัน ยายสาก็ไม่อาจทนต่อไปได้อีก เธอตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องไปเห็นด้วยตาของตนเอง เช้าวันนั้น แดดยังไม่แรง ยายสาสวมผ้าซิ่นผืนเก่าที่เคยใส่ในวันแต่งงานกับบก เธอเก็บผมขึ้นมวย เรียกเด็กหนุ่มคำพูนให้ช่วยพายเรือข้ามไปฝั่งโน้น คำพูนว่า ยาย เอ็งแน่ใจแล้วหรือ ข้ากลัวเอ็งเสียใจ ยายสา ดีกว่าปล่อยให้ใจมันคอยอย่างโง่งมหลานเอ๋ย ถึงจะเจ็บ แต่ข้าอยากเห็นความจริงด้วยตาตัวเอง เสียงไม้พายกระทบน้ำเป็นจังหวะ เรือเล็กค่อยๆลอยไปยังอีกฟากหนึ่งที่ชาวบ้านพูดถึง ระหว่างทาง ยายสาหลับตาแน่น มือกำหมัดสั่นเครือ
เมื่อเรือเทียบท่า ยายสาเดินอย่างช้าๆ ไปตามกลิ่นคาวปลาที่โชยมา จนมาหยุดหน้ากระท่อมไม้หลังเล็ก เสียงหัวเราะดังลอดออกมา เธอชะโงกหน้ามองผ่านช่องฝาไม้ ภายในบกกำลังนั่งกินข้าวกับหญิงสาววัยสาว สายทอง ทั้งสองหัวเราะพูดคุยอย่างสนิทสนม ยายสา น้ำตาเอ่อ พึมพำ จริง มันจริงทุกคำที่เขาพูด เธอหายใจติดขัด ร่างกายสั่นเทาเหมือนจะล้ม แต่ก็ฝืนใจเดินเข้าไปเคาะประตู บกหันมาเห็นยายสา ยกตาโตด้วยความตกใจ บอกว่า สา เอ็งมาที่นี่ทำไม ยายสา ข้ามาหาเอ็ง มาดูด้วยตาว่า เอ็งลืมข้าจริงหรือไม่ สายทอง ยกยิ้มเยาะ ยายจ๋า พี่บกเขามีชีวิตใหม่แล้ว อย่ามาทำให้ลำบากใจเลย ยายสา หันขวับ เอ็งเป็นใคร ถึงกล้ามาแย่งผัวข้าไป สายทอง หัวเราะเบา ผัว เขาเลือกเองตั้งหาก ไม่ได้มีใครบังคับ บกก้มหน้า สา ข้าขอโทษ ข้าไม่อยากโกหกอีกแล้ว ข้าหมดใจไปนานแล้ว ยายสา สะอื้น แล้วคำสัญญาที่ปลายท่า ที่เอ็งเคยบอกว่าข้าคือเมียหลวงผู้เดียวล่ะ มันไม่มีค่าเลยหรือบก บกหลบตา มันเป็นเพียงคำในวันเก่าๆ ข้าอยากมีชีวิตใหม่ คำพูดนั้นเหมือนมีมีดคมกริบเฉือนหัวใจ ยายสาทรุดลงกับพื้น มือกุมอก น้ำตาไหลไม่หยุด ยายสา พูดเสียงแตกพร่า เอ็งฆ่าข้าให้ตายเสียดีกว่า ปล่อยให้ข้ารออยู่ทุกวัน แล้วมาบอกหมดใจเช่นนี้ คำพูนรีบเข้ามาพยุงยายสาออกจากกระท่อม เสียงสะอื้นของหญิงชราดังก้องไปทั่วทางเดิน บกได้แต่มองตามด้วยสีหน้าหนักอึ้ง แต่ก็ไม่ก้าวตามไป ยายสากลับมาที่ท่าเรืออีกครั้ง คราวนี้หัวใจแหลกสลาย เธอรู้แล้วว่า ความจริงมันเจ็บปวดยิ่งกว่าข่าวลือ ยายสาพูดกับสายน้ำ ตั้งแต่นี้ไป ข้าจะรอเอ็ง แต่จะรอเพียงเงา เพราะตัวจริงของเอ็งมันไม่กลับมาแล้ว
หลังกลับจากฝั่งโน้น ยายสารอไม่พูดกับใครเป็นเวลาหลายวัน เธอนั่งเงียบอยู่ที่ท่าเรือเหมือนเดิม แต่แววตาไม่ใช่ความหวังอีกต่อไป กลายเป็นความเศร้า เจือปนความเจ็บลึก ป้าเพียรเห็นก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาพูดคุย
ป้าเพียร อีสารอเอ้ย ข้าเห็นเอ็งแล้วก็สงสาร เจ็บขนาดนี้ยังจะทนรออยู่หรือ ยายสารอ ป้า ข้าเหมือนเรือที่หาสมอไม่ได้ ต่อให้มันผุพัง ก็ยังลอยวนเวียนอยู่ที่ท่านี้ ป้าเพียรน้ำตาซึม เอ็งไม่ควรต้องทนทุกข์ขนาดนี้หรอกสารอเอ้ย คนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ควรค่าต่อความรักของเอ็ง ยายสารอยิ้มแซว แต่หัวใจมันไม่ฟัง ข้าตัดไม่ขาด แม้จะรู้ว่ามันหมดใจไปแล้ว ทุกค่ำยายสารอจะนั่งกอดเข่า มองผืนน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ น้ำตาไหลอาบแก้ม เหมือนเป็นเพื่อนเดียวที่ยังอยู่กับเธอ เด็กหนุ่มคำพูนมักแอบมาดูแล ยกน้ำและอาหารมาให้ คำพูน ยายจ๋า กินอะไรบ้างเถิด อย่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรม ยายสารอ ขอบใจหลานเอ๋ย แต่ข้ากินไม่ลง น้ำตามันค้ำคออยู่ทุกมื้อ คำพูน ถ้าอย่างนั้นข้าจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนยาย อย่างน้อย ยายจะได้ไม่ต้องร้องไห้คนเดียว ยายสารอน้ำตาไหล หลานเอ๋ย เจ้าคือแสงเล็กๆ ที่ยังทำให้ยายรู้ว่า โลกนี้ยังมีคนเมตตา คืนนั้นยายสารอเผลอหลับไปที่ท่าเรือ เธอฝันเห็นบกยืนอยู่ปลายสะพาน ยื่นมือเรียกหา แต่เมื่อเธอวิ่งไป มือของเขากลับหายวับไปในสายหมอก ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า เธอสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมน้ำตา ยายสารอสะอื้น แม้แต่ในฝัน เอ็งก็ยังทิ้งข้าไป บกเอ๋ย วันถัดมาชาวบ้านมองยายสารอด้วยความเวทนา บางคนกระซิบว่าเธอกำลังจะเสียสติจากความเสียใจ ชาวบ้านชาย สงสารยายสารอแท้ๆ ผัวหนีไปมีหญิงใหม่ แต่ยายยังเฝ้ารอทั้งน้ำตา ชาวบ้านหญิง รักแท้มันทำร้ายได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ยายสารอได้ยินถูกถ้อยคำ แต่เธอไม่โต้ตอบ เพียงแค่นั่งนิ่ง น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ตกค่ำยายสารอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว แล้วเอ่ยกับสายน้ำ ยายสารอ บกเอ๋ย ข้าจะอยู่กับน้ำตานี้จนวันสุดท้ายของชีวิต หากเอ็งไม่กลับมา ข้าก็จะรออยู่ที่ท่านี้ รอไปจนกว่าสายลมจะพัดร่างข้าไป ลมพัดแรงขึ้น เสียงสะอื้นของหญิงชรากลมกลืนกับเสียงคลื่น เหมือนทั้งท่าเรือกลายเป็นพยานแห่งน้ำตา หลังกลับจากฝั่งโน้น ยายสารอไม่พูดกับใครเป็นเวลาหลายวัน เธอนั่งเงียบอยู่ที่ท่าเรือเหมือนเดิม แต่แววตาไม่ใช่ความหวังอีกต่อไป กลายเป็นความเศร้า เจือปนความเจ็บลึก ป้าเพียรเห็นก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาพูดคุย ป้าเพียร อีสารอเอ้ย ข้าเห็นเอ็งแล้วก็สงสาร เจ็บขนาดนี้ยังจะทนรออยู่หรือ ยายสารอ ป้า ข้าเหมือนเรือที่หาสมอไม่ได้ ต่อให้มันผุพัง ก็ยังลอยวนเวียนอยู่ที่ท่านี้ ป้าเพียรน้ำตาซึม เอ็งไม่ควรต้องทนทุกข์ขนาดนี้หรอกสารอเอ้ย คนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ควรค่าต่อความรักของเอ็ง ยายสารอยิ้มแซว แต่หัวใจมันไม่ฟัง ข้าตัดไม่ขาด แม้จะรู้ว่ามันหมดใจไปแล้ว ทุกค่ำยายสารอจะนั่งกอดเข่า มองผืนน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ น้ำตาไหลอาบแก้ม เหมือนเป็นเพื่อนเดียวที่ยังอยู่กับเธอ เด็กหนุ่มคำพูนมักแอบมาดูแล ยกน้ำและอาหารมาให้ คำพูน ยายจ๋า กินอะไรบ้างเถิด อย่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรม ยายสารอ ขอบใจหลานเอ๋ย แต่ข้ากินไม่ลง น้ำตามันค้ำคออยู่ทุกมื้อ คำพูน ถ้าอย่างนั้นข้าจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนยาย อย่างน้อย ยายจะได้ไม่ต้องร้องไห้คนเดียว ยายสารอน้ำตาไหล หลานเอ๋ย เจ้าคือแสงเล็กๆ ที่ยังทำให้ยายรู้ว่า โลกนี้ยังมีคนเมตตา คืนนั้นยายสารอเผลอหลับไปที่ท่าเรือ เธอฝันเห็นบกยืนอยู่ปลายสะพาน ยื่นมือเรียกหา แต่เมื่อเธอวิ่งไป มือของเขากลับหายวับไปในสายหมอก ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า เธอสะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมน้ำตา ยายสารอสะอื้น แม้แต่ในฝัน เอ็งก็ยังทิ้งข้าไป บกเอ๋ย วันถัดมาชาวบ้านมองยายสารอด้วยความเวทนา บางคนกระซิบว่าเธอกำลังจะเสียสติจากความเสียใจ ชาวบ้านชาย สงสารยายสารอแท้ๆ ผัวหนีไปมีหญิงใหม่ แต่ยายยังเฝ้ารอทั้งน้ำตา ชาวบ้านหญิง รักแท้มันทำร้ายได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ
ยายสารอได้ยินทุกถ้อยคำ แต่เธอไม่โต้ตอบ เพียงแค่นั่งนิ่ง น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ตกค่ำ ยายสารอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว แล้วเอ่ยกับสายน้ำ ยายสารอ บกเอ๋ย ข้าจะอยู่กับน้ำตานี้จนวันสุดท้ายของชีวิต หากเอ็งไม่กลับมา ข้าก็จะรออยู่ที่ท่านี้ รอไปจนกว่าสายลมจะพัดร่างข้าไป ลมพัดแรงขึ้น เสียงสะอื้นของหญิงชรากลมกลืนกับเสียงคลื่น เหมือนทั้งท่าเรือกลายเป็นพยานแห่งน้ำตา
หลายเดือนผ่านไป ยายสารอยังคงนั่งอยู่ที่ท่าเรือทุกวัน ร่างกายซูบผอมจนแทบเหลือแต่กระดูก ผมขาวโพลนพันกันยุ่ง แต่แววตายังทอดมองไปที่สายน้ำไม่เปลี่ยน ชาวบ้านหลายคนเริ่มกลัวว่า ยายจะจากไปโดยไม่มีใครเหลียวแล จึงแวะเวียนมาดูบ้าง วันหนึ่ง ป้าเพียรกับคำพูนมานั่งข้างๆ ป้าเพียร ยายสารอเอ๋ย เอ็งไม่ควรทิ้งร่างกายไว้ที่นี่ เอ็งกลับไปพักที่บ้านเถอะ ยายสารอยิ้มบาง ป้าเอ๋ย บ้านของข้าคือที่นี่ ปลายท่านี้เองที่ข้ารอคนที่ข้าเคยรัก คำพูน ยาย ถ้าเขาไม่กลับมาเลยล่ะ ยายจะรอไปถึงเมื่อไหร่ ยายสารอ จนกว่าข้าจะหมดลมหายใจหลานเอ๋ย คืนนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนโปรยลงมา ยายสารอเปียกโชกทั้งตัว แต่ยังนั่งนิ่งอยู่ที่ปลายท่า เสียงลมหวีดหวิวพัดแรง คำพูนวิ่งมาห้าม ยาย กลับเถอะ เดี๋ยวล้มป่วย ยายสารอ ยิ้มอ่อน หลานเอ๋ย ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ได้ป่วยอีกแล้ว คืนนี้ข้าสบายใจนัก รู้สึกว่าบกมันใกล้จะกลับมา คำพูน ตะโกนทั้งน้ำตา ไม่มีหรอกยาย เขาไม่กลับมาแล้ว ยายสารอ แต่ใจข้ายังได้ยินเสียงมันเรียกอยู่ ไม่นาน ร่างยายสารอก็โน้มตัวลงกับตักคำพูน ลมหายใจแผ่วเบาจนขาดหายไป พร้อมรอยยิ้มสงบ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่ายายสารอสิ้นใจที่ท่าเรือจริงๆ น้ำตายังไหลค้างบนแก้ม ทุกคนต่างร่ำไห้ด้วยความเวทนา ป้าเพียรกล่าวเสียงสั่น ยายสารอเอ๋ย เอ็งรักจนวันตายแท้ๆ ความซื่อสัตย์ของเอ็งขอให้ฟ้ารับรู้
กำเนิดตำนาน ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างเรียกท่าเรือแห่งนั้นว่า ท่ายายสารอ เพื่อระลึกถึงหญิงชรา ผู้รอคอยผัวจนสิ้นใจ เมื่อใครผ่านท่าเรือนี้ในยามค่ำคืน มักเล่ากันว่า ได้ยินเสียงหญิงชราพึมพำเรียกชื่อบก คลอไปกับเสียงคลื่น เด็กหนุ่มคำพูนซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ เล่าต่อๆกันไปว่าคำพูน ยายสารอสอนข้าอย่างหนึ่ง ความรักที่ซื่อสัตย์แม้ถูกทรยศ ก็ยังยิ่งใหญ่ แต่ความโลเลนั้นจะไม่มีวันมีที่ยืนในความทรงจำ